ตี 5ออกเดินทาง
ไปกันต่อ
กันต่อ 6 โมงแล้วไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ตอนนี้6 โมงครึ่งถึงชายหาดแล้ว
เย้ไปกันต่อ
เฮ้ ไปกันต่อ เขาจะกลับเข้ามากันตอนประมาณช่วงเวลาไหนครับ
อันเนี้ย
ช่วงเวลาประมาณ
6 โมง 7 โมงเนี่ย
6 โมง 7 โมงเริ่มกลับมาแล้ว
แต่แถบนู้นเรือก็ออกแถบนู้นเรือเยอะแถบนู้นนะผมเรือไปเรือเยอะ
แถวนี้เขาเรียกว่าชุมชนหาดวอนใช่ไหมคะ
แล้วลุงอยู่ชุมชนนี้มานานหรือยังครับ
บ้านอยู่เนี่ย <laughs> อยู่ตั้งเกิดเนี่ย
เป็นสะพานใหม่
อ๋อจับป
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าปูก็เลย
ู
มันไม่มีของเลยเพราะลุงไม่ได้ออกมาประมาณ ร่วมเป็นเดือน
ได้อะไรได้เยอะสุดครับแบบช่วงแบบแต่ละเดือนที่มันจะเป็นตอนนี้ก็แบบเป็นช่วงปูอย่างเงี้ยครับแล้วช่วงเดือนอื่นเขาจับอะไร
ไม่รู้เพราะมันตอนนี้ของมันไม่ดีเลยอ่ะไม่ว่าปูว่าปลามันไม่กุ้งก็
เดือนกุมภาถึงกลางเดือนตุลานะคะ จะเป็นน้ำขุ่นซะส่วนใหญ่เลยค่ะ หากมีลมมรสุมนะคะ ฝนตกรุนแรงจะมีน้ำขุ่นค่ะ แล้วก็ขยะเกยตื้นจำนวนมากนะคะ ในบางอาทิตย์นะคะ จะมีน้ำขุ่นเขียวเลยค่ะ จากแพลงก์ตอนบลู และในช่วงพฤศจิกายนถึงมกราคมของทุกปีนะคะ จะเป็นช่วงที่น้ำใสที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือช่วงฤดูหนาวของทุกปีค่ะ
หาพวกอะไรก็
เขาแบบส่งพวกตลาดใช่พวกร้านค้าพวก
ปักไว้ ใช
ยัง
นี้
ใช่ใช่
ชาวบ้านเยอะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ก็สั่ง จะมีคนมาให้ดูอ่ะจะเอาอะไรมั่งอะไรเงี้ยเขาจะมีมาบอก เป็นแม่ค้าอีกทีหนึ่งเขาจะมาขาย
จะมีแม่ค้าคนกลางมาขายเราอีกทีนึง
ใช่ใช่แต่อันเนี้ยน้องมันจะมีคนเยอะวันธรรมดาก็มีตอนเย็นเขามาเที่ยวสะพาน เสาร์อาทิตย์
สะพานนี้คือเป็นสำคัญเลย
ใช่เขาก็มาเที่ยวถ่ายรูปทำอะไรกัน
มาตอนเช้าๆเงี้ยเหรอคะหรือว่าตอน
เย็นเย็น
สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์ชาวบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ได้แวะทานอาหารก่อนกลับฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาสัมภาษณ์ชาวบ้านครับเราก็ได้สัมภาษณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับกันแล้วนะครับ บ๊ายบาย